อันนี้เปลี่ยนดิน
ใช่เปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่
อืม
อืม
กระถางด้วย
แม่ก็จะใส่อย่างนี้
อือฮึ
จะทำแบบนี้ใช่ไหมนี่
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆทำอย่างนี้ รากมันจะได้ ไม่ทับไม่โดนทับ
อืม
รากจะได้ไม่โดนทับ แล้วค่อยๆวางลงไปเนี่ยแล้วก็จะพอดีเห็นป่ะ
อืม อืม
อืมเนี่ยก็จะพอดี
สวยเลยนะแม่
สวยไหม
เปลี่ยนกระถางใหญ่พอดีเลย เนี่ยกระถางนี้กำลังพอดี
ใช่ กำลังดีเลยเนี่ย
อันนี้วิธีเปลี่ยนกระถาง
สวยเลยเห็นไหม อ่า
เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งชัด
<laughs> นี่เป็นไง
ๆ สวยเลย
สวยเลยอ่ะ
อ่า
เป๊ะเลยเนี่ย
เป๊ะเลยแม่ โหวางแบบกึ่งกลางมาก <laughs> สวย
<laughs> สวยมาก
นี่
เนี่ยเป็นไง
นี่ฝีมือแม่นึกค่ะ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ แล้วก็วาง นี่แล้วเนาะ ดินที่มากับเขาอ่ะ
ใช่ดิน ดินดินที่มากับเขามันดำ
อืม เราต้องเปลี่ยน
เนี่ย
นี่
เอาดินหน้าดินออกหน่อยมันดำแล้ว
อืม อันนี้ก็คือเอาหน้าดินตรงนี้ออก
จ้ะ
หน้าดินที่เสียออก
ที่เสียออก
อืม
แล้วก็
อ๋อ ให้เขาอยู่ในลักษณะแบบนี้
เนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อ ให้รากเขาลงมาอย่างนี้อ่า
ให้รากเขาเป็นแบบนี้ใช่
เอาดิน เอาดินราก
แล้วแม่ก็ จะให้รากเขาอยู่
อ่าฮะ เอาขึ้น
แบบนี้
เอาวางอย่างนี้เลย
ใช่เนี่ยแม่ก็จะค่อยๆใส่ดินลงไป
อ่าฮะ อ๋อ
เนี่ยแบบนี้
ไงล่ะพี่บ่าวต้น
แล้วแม่ก็ค่อยๆวางลงไป เนี่ยแล้วแม่ก็ค่อยๆวาง
พอเปลี่ยนกระถางแล้วสวยเลยอ่ะ
สวยเลย
เนี่ยแม่ก็ค่อยๆวางลงไปแบบนี้
อืม
เนี่ยแล้วก็ดินนะเวลาหน้าก็ทำให้ดินมันแตกๆเนี่ย
อือฮึ นี่วางแบบกึ่งกลางเป๊ะ สวยมาก
สวยไหม
สวยมากแม่ นี่ ทุกคนดูนะคะ นี่ อันนี้คือ อันนี้คือวิธีการเวลาเราได้ไม้มาแล้วก็หน้าดินเขาเสียเนาะ
จ้ะ
หน้าดินเสียคือดินมันเสื่อมแล้ว เราจะเปลี่ยนกระถาง
ได้เลยพี่
นี่ไง ฝนตกแดดออกมาดูแม่ <laughs> มาดูแม่เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนาะเนี่ยสภาพดินนะคะก่อนที่จะเปลี่ยน
เดี๋ยวผมไปหาแทนวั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 น
ก็
วันพฤหัสพี่จะไปรับแทนจะได้ผม
หน้าดินเขาจะเป็นแบบนี้นะแม่เนาะ
จ้ะหน้าดิน
ส่งให้พี่
เนี่ยหน้าหน้าดินเขาจะเสียแล้วมันจะดำแล้วทุกคน
เขาจะดำๆ เขา เขาโดนแดดมา
คืออันเนี้ย
ใช่ครับ
อืม ไม้เขาก็จะ
โดนแดดจัด
เริ่มอันนี้แหละ ต้อง ต้อง ต้องรีบเปลี่ยนกระถาง
อ่าเอาทุกต้นเพราะว่าไม่ให้แทนแทนมันปิดไปสองต้น
แบบนี้นะคะแล้วแม่เขาก็จะ วันนี้บรรยากาศดีนะ
ใช่
ฝนตกแดดออก
ก็เกือบสามหมื่นพี่
วัสดุปลูกก็จะเป็นนี่ทุกคนเป็นดินขุยไผ่แบบนี้นะ
สองต้นที่ผมลงอ่ะ
เนี่ย
ใช่ครับเกือบสามหมื่นมันสวยแล้วอ่ะ
ผสมใบก้ามปู
แล้วก็ผสมใบก้ามปูเนี่ย ปลูกออกมาแม่ก็จะได้ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
ตรงเป๊ะ
สวยมาก พออัพกระถางแล้วเขาก็จะดูสดชื่นเลยนะ มาดูอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ทำให้ดู
นี่ แม่ทำให้ดู
อันนี้เป็นกระถางไซส์อะไรนะคะแม่
ใส่ไซส์หกค่ะ
พอไหม
ไซส์หกนิ้ว อ่ะ มาดูกัน
จ้ะไซส์หก แม่ก็จะเอาดินไว้อย่างนี้ก่อนเลย
มีอะไรให้ผมโอนมั่งหรือจะจะมาดูอะไรที่บ้านผมไหม
อืม
เนี่ย เนี่ย
นี่
แล้วแม่ก็จะเอาดินออก
ไปไม่ไปไหนวันนี้ไปไหนกัน
คือดินเนี่ยเขาโดนแดด
อืม
มันก็จะจะไม่ไม่ค่อยสวย
โอ้ไปเที่ยว
อือฮึ
เราก็จะเอาหน้าดินออกหน่อย
ชะอำกัน
ควักหน้าดินออกไปเลย
ใช่ที่ดำ
นะฮะ ขากลับแวะไหมล่ะถ้าขากลับกลางคืน
อืม
ๆเนี่ย
วันไหนกลับวันไหน
แล้วพอนั่นก็
โอ้ย
เนี่ย
โอ้โหดูระบบรากทุกคน
อังคารก็เดี๋ยวอังคารค่อยว่ากันก็ได้จะแวะหรือไม่แวะเดี๋ยว
รากรากดี
รากดีอันนี้แม่ก็จะเอาดิน
ค่อยว่ากัน
เอาดินออก
ตรงนี้ออกหน่อยหนึ่ง
กลับไว้ก่อน
นิดนึง
ใช่ไหม
เดี๋ยวตังค์ค่อยโอนพี่ไว้ก่อน
ใช่เพื่อจะให้เขาไปกินดินใหม่
โอเค ครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ไม่ทำให้เขา
ได้ครับต้นนั้นแหละต้นกลางแหละผมรู้
รากเขาออกมาแบบนี้
ค่ะ
รากเขาพับเขาก็จะไปเลื้อยกินดินไม่ได้
อืม อันนี้เทคนิคของแม่นะ
<laughs> จ้ะเนี่ยแม่จะทำแบบนี้
นี่เขาจะเขาจะสาวดินด้านล่างออกนะ
จ้ะแล้วก็
ต้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอนั้นแม่ก็จะทำแบบนี้จะยกให้
พี่พร
อ่ะฮะ
สูง
ต้นมาต้นแพงนะ
อ่ายกให้สูงแบบนี้
ยกให้สูง
อ่า
สามพัน
ยกให้สูงแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้พันได้ไงขายหมดแล้ว
เพื่อจะให้รากเขาลงไปที่ดิน
อ่า แล้วแม่
แล้ว
เราไม่มี
ก็จะวางดินแบบนี้
แม่ก็ค่อยๆค่อยๆเอาดินใส่เป็นแบบนี้
พี่โต้งมี ใช่พี่โต้ง
เนี่ยแล้วแม่
อืม
พี่โต้งจะให้คืนต้นหนึ่งต้นใหญ่
ก็ค่อยๆลงไปทีละน้อย
นี่คือเทคนิคนะทุกคน อันนี้คือเทคนิคที่สวนที่แม่เขาปลูกมา
จ้ะ
โอ้ยาวนานนะ
จ้ะ
แม่ปลูกบอนมาหลายปีแล้ว
จ้ะ แม่ปลูกมาหลายปีแล้วแล้วก่อนโควิด
มีอีกสามต้นอยู่นะเห็นยัง
อืม
ไหน
เนี่ยแม่ก็จะทำแบบนี้
ขายหมดเอาต้นไหน
อืม
ต้นสวย สวยไม่เอาหมด ไม่สวยเก็บไว้ขาย
กึ่งกลางเป๊ะเลยทุกคน ออกมาได้กึ่งกลางกระถางเป๊ะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แม่ก็จะแบบเหมือนโยงโยงรากให้เขาเดินเดินลงข้างล่างเนาะเขาจะไม่พับรากนะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพับรากมันจะทำให้ไม้ช็อตได้ใช่ไหมแม่อืม
ไม้ช็อตได้รากก็จะไม่เดิน
ก็จะโตช้าเนาะ
แล้วงี้แล้วอย่างนี้ไม้ก็จะโตไว
อืม
รากเขาก็จะเดินไปกินดินที่เราทำไว้ใหม่
ต่อด้วยพันหนึ่ง
เนี่ยทุกคนนี่คือเทคนิคนะ ใครใครที่แบบว่า
พันหนึ่ง
เจอปัญหาแบบนี้เนาะซื้อไม้มาแล้วก็อยากจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางอะนะ
ซื้อเรา
จ้ะ
เนี่ยทำแบบนี้เลย ทำแบบที่แม่ทำให้ดูเนี่ย
จ้ะก็ทำแบบแม่เนี่ย จ้ะ
เสียไม่ได้
แล้วออกมาแล้วไม้ก็จะโต
เออ
วันหนึ่งจานอีกบานเลย
ไว
ดูการปลูกนะ
นี่มาขาย
กึ่งกลางกระถางเป๊ะเลย ปลาปลูกทีไรเบี้ยวทุกทีเลย <laughs> ปลูกทีไรเบี้ยวทุกทีเลยนะคะหลังจากนั้น
<laughs> จ้ะ แม่ปลูก แม่ปลูกมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
เออ
ใช่
นี่นะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อแม่
ก็เอาไปแช่น้ำค่ะ
นี่มาดูตรงนี้ นี่แม่จะมาแช่น้ำแบบนี้เลย
<laughs>
เอาไม้มาได้หมื่นหนึ่ง
นี่
วันเดียวนะดีกว่าทำงานประจำอีกนะ
นี่
ไม่มีเยอะให้เอาแค่ให้หมด
อันนี้ก็คือที่จะเอามาแช่แม่ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะ แช่ตรงนี้
ก็ เดี๋ยวคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะไปเข้าตู้
อ่า แช่ไว้คืนหนึ่งให้ดินเขาอุ้มน้ำเนาะ ให้ใบก้ามปูอุ้มน้ำ
จ้ะ จ้ะแล้วก็
แล้วก็น้ำก็จะปิ่มๆแบบนี้
จ้ะ
ปิ่มๆขอบกระถางแบบนี้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ย
อืม
เนี่ย
นี่ไงน้ำก็จะปิ่มเขากระถางอย่างนี้
ค่ะ
แช่ไว้แบบนี้คืนหนึ่งเป็นไงสดชื่นเลยทีนี้
คืนหนึ่ง จ้ะ
นี่
น่าจะ
แล้วพอเช้า
ตรงนี้
แต่ตอนนี้
พอเช้าขึ้นมาแม่ก็จะวักวักน้ำแบบเนี้ย
อืม
วักน้ำให้พอพอเช้าอะนะก่อนที่จะเอาเข้าตู้แม่ก็จะวักน้ำ
อือฮึ
ลดหน้าดินให้แฉะแฉะ
อืม
ให้เขาเปียก
เพราะมันเป็นช่วง
ให้เขาแฉะไว้อย่างเงี้ย
แบบนี้
มันจะหนาวแล้วไง
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เอาไปเข้าตู้
อืม
จ้ะ
ควักน้ำใส่ตรงหน้าดินหน่อยให้เขาชุ่มชื่น
วักน้ำใส่ ให้เขาชุ่มชื่นใช่
บอกแล้วเวลาฝนตกอ่ะเปิด
จ้ะเนี่ย แบบเนี้ยแล้วก็พอพอ
อ่า
จะสาย
พอเราทำเสร็จตอนเช้าตอนข้ามข้ามคืนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอาเข้าตู้ได้เลยค่ะ
อืม อืม นี่แบบนี้แหละนี่นะคะทุกคน
เนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องวางให้เกิด
อันนี้คือที่แม่เขา เขาปลูกไว้ทั้งแบบปลูกแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะ เนี่ย
ช่อยด่างมันจะ
อยากดูอีกรอบนึงไหม ไปดูอีก ตรงนี้มีให้เปลี่ยนอีกใช่ไหมคะแม่
มีค่ะมี
นี่ไงเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ดู นี่อันนี้เป็น
เป็นอุทยาน
อุทยาน นี่หน้าดินจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าหน้าดินเขาเสื่อมเนาะดินเขาเสื่อมสภาพ
ค่ะเพราะเพราะว่าเขาโดนแดดมากเขาโดนแดดจัดเขาก็จะ
อืม
เมษา
ดำ
จะเริ่มดำๆหน่อยใช่ป่ะ
สามเดือนอ่ะ
ๆจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู
หลักหัวไม่มีขนเลย
ดูอีกทีหนึ่ง
แล้วแม่ก็จะ
แม่ไม่ให้อาหาร
จะเปลี่ยน
มันก็ น้อย
ก็เอา
ดินเป็นขุยไผ่นะแม่หยิบให้เราดูว่าดินขุยไผ่เนี่ย
ดินขุยไผ่ แล้วก็
ลูกค้ามาคนไหน เย็น
ใส่ดินใส่ดินไม่ต้องมากใส่ใบก้ามปูเยอะหน่อย
อืม
แต่ถ้าเราจะจะเอาไว้ทำหัวเราก็ใส่ดินเยอะหน่อย
อือหือ
อันนี้ใบก้ามปูของแม่แห้งไม่ทัน
<laughs> ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเนาะแม่เนาะ
ใช่ฝนตกทุกวัน พยายามตากทุกวันแต่ก็ สู้ฝนไม่ได้
อืม
กินแล้วก็นอน
เราก็เอา
ปกติเขาจะตากแบบให้กรอบเลยนะทุกคนที่เราเห็นอ่ะ
ให้กรอบเลยใช่เนี่ย ตากแบบเนี้ย
อืม
ตากให้กรอบเลย
อิ่มยังไม่อิ่มเลย
ไอ้กิ่งอย่างนี้ถ้าเกิดกรอบๆก็ใช้ได้นะคะเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยตากแล้วใช้ได้
อือฮึ
ทำให้รากเดินดี
อืม ทำให้ดินโปร่งๆเนาะ
จะทำให้ดินโป่ง รากเขาก็จะเดินดี
เนี่ยดูกันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้แหละ <laughs> วันนี้แวะมาหาพี่เอนะคะ
<laughs>
เอมิลาน แอดมินเพจบอนสีด่างและไอเทมนะ แล้วก็เดี๋ยวแวะมาดูแม่ปลูกบอนสักเล็กน้อย เปลี่ยนถ่ายกระถางนี่ดูรากเขา
ค่ะ
เขาก็จะเอาหน้าดินออกแบบนี้แหละ
นิดนึงค่ะ
อืม
แล้วก็เอา
ดินออก
ดินออกตรงนี้หน่อยนึง
อืม
ให้รากเขาเดิน ให้รากเขาไปกินดินใหม่ แล้วแม่ก็จะทำแบบนี้ ก็จะยก ยก ยกเนี่ยยกให้รากอยู่อยู่อยู่แบบเนี้ย
อือฮึ
ยกอย่างนี้แล้วก็เอาดินใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปแล้วค่อยๆเอามือเนี่ยค่อยๆวาง
ค่อยๆวางลง
วางต้นไม้ลงไป
อือฮึ
วางบอลลงไป ก็ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆใส่ไปทีละน้อย
นี่ปลูกทุกต้นกึ่งกลางทุกต้นเลยไม่ต้องห่วง <laughs> ทุกต้นเลย
ให้ใครมาโดน
เป๊ะทุกต้น
เป๊ะทุกต้น
เขาสนิทกันเขาจะ
นี่นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำดูนะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็มาสั้นๆ เจ็ดนาที
ก็จะ แล้วพอทำเสร็จแล้วก็จะได้บอนสวยๆแบบนี้นะคะ
อือฮึ นี่ สวยๆเป็นคนปลูกเลยไหม
ค่ะ
<laughs> แม่บอกจะได้สวยๆ โตไวๆ
โตไว
อืม เนี่ย เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเหมือนเมื่อกี้เนาะน้ำก็ปิ่มขอบกระถางแบบนี้เลยนะคะ
ๆ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำค่ะ
โอเค
ค่ะ
คลิปนี้ขอบคุณแม่นึกมากเลยนะคะที่พาทุกคนมาดูวิธีการเทคนิคดีๆ
จ้า
เนาะ บางคนอ่ะอาจจะไม่รู้นะแบบนี้ ทำยังไงให้มันให้ให้รากเขาเดินดีอย่างเงี้ย หลายคนก็มีคำถามอยู่
ค่ะ
วันนี้ก็พามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน นี่ โอเค